ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนประจำวันที่ 16 ตุลาคมพุทธศักราช 2568 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาไพ่ องค์พ่อพระศิวะมหาเทพนะครับมาทำนายนะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับตัวตนของชาวราศีเมถุนนะครับตนุรักของเราจะเป็นยังไงจะเจออะไรบ้างในช่วงของ2สัปดาห์นี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะคุณได้27นะครับคุณอาจจะมีความกังวลนะครับกับบางสิ่งบางอย่าง นะครับนะพยายามรักษาใจตัวเองให้ดีนะครับอย่าคือช่วงนี้มันจะทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ นะครับนะก็คือทำดีเนี่ยมันก็จะเสมอตัวนะถ้าทำไม่ดีเขาจะหาว่าเราต่ำกว่ามาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาจะทำอะไรยังไงเนี่ย อาจจะต้องนะครับระมัดระวังตัวไว้นิดหนึ่งนะครับด้วยความที่ดาวจันทร์เองท่านมาจากเจ้าเรือนการเงินนะครับการเงินเนี่ยนะครับก็แปลเรื่องของการเงินการทองถ้ามองในเรื่องของความรู้สึกก็แปลว่ามีความคาดหวังที่มากมายนะครับแต่ด้วยความที่ดาวเสาร์เองเนี่ยท่านมาจากเรือนไม่ดีนะท่านมาจากเรือนในราศีมังกรนะครับซึ่งในราศีมังกรเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะพอดีเลยนะครับนะก็แสดงว่ามันจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยช่วยเหลือเงินทองใครหรือทำอะไรให้ใครเนี่ยนะครับมันแปลว่าเราทำเนี่ยนะครับได้ต่ำกว่ามาตรฐานคือเราทำเท่าเดิมนะ แต่ไอ้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยคาดหวังว่าเราทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานพิฉะนั้นแล้วนะครับนะจะช่วยใครหรือจะทำอะไรยังไงพิจารณาให้ดีถ้าเป็นคนที่นะครับโอเคเป็นมิตรกันหรืออะไรกันนะคุยกันได้อะไรเงี้ยไม่มีปัญหาแต่บางคนที่เป็นคนที่เรามีความรู้สึกว่า เป็นคนนอกหรือเป็นคนที่อาจจะคาดหวังบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณก็ถ้าไม่มั่นใจก็ต้องแบบ อยู่แบบนิ่งๆไว้ก่อนนะฮะนะประมาณนี้นะครับนะแล้วเรามาดูเรื่องของการเงินนิดนึงนะฮะการเงินของคุณจะเป็นยังไงบ้างในช่วง2สัปดาห์นี้ นะครับการเงินนะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับก็จะได้จากการลงทุน นะครับได้จากลูกหลานได้จากบุตรหลานได้จากผู้ใต้บังคับบัญชาส่วนใหญ่จะเกิดจากไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ความพลิกแพลงต่างๆนะครับหรือคิดอะไรที่มันนอกกรอบหรือคิดอะไรที่มัน ว้าวนะครับด้วยความที่ดาวศุกร์เองเนี่ยนะครับท่านเป็นดาวศิลปะอยู่แล้วนะครับเป็นดาวศิลปะเป็นดาวที่เกี่ยวกับในเรื่องของจินตนาการอยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้วยความที่ดาวศุกร์เองท่านก็มาจากราศีตุลนะฮะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะฮะที่แปลว่าไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์นั่นแหละนะการเงินของคุณจะเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ความคิดที่ แปลกแนวนะครับหรือแตกต่างนะฮะคือพูดง่ายว่าเราจะคิดต่างจากคนอื่นแต่การที่เราคิดต่างจากคนอื่นเนี่ยนะครับทำให้เราเนี่ยได้โอกาสหรือได้จังหวะที่ดีนั่นเองนะครับก็พยายามนะครับอะไรที่ทำให้เราเกิดความมงคลกับตัวเองนะครับก็ลองคิดพิจารณาดูนะครับพยายามคิดนอกกรอบเยอะๆนะครับแต่ว่าคำว่านอกกรอบตัวนี้ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายนะครับนะคำว่านอกกรอบคือการคิดอะไรที่มันเป็นขั้นตอนแล้วมันออกไปจากที่มันเป็นกรอบเดิมๆเนี่ยนะครับนะถ้าเราไปใช้ที่ดีมันก็จะเจริญก้าวหน้านั่นเองนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูมิตรสหายสังคมเขามองคุณยังไงบ้าง นะครับนะ โอ้โห happy มากเลยนะครับนะช่วงนี้ก็จะมีคนนะครับมาเอาอกเอาใจนะครับเชิญไปเที่ยวนะครับพาไป ดูนู่นดูนี่นะครับถ้าแบบ จีบกันใหม่ๆก็พาไปดูหนังพาไปอะไรอย่างงี้นะด้วยความที่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับในเรื่องของความสุขแบบ 1,000,000%นะครับดาวจันทร์ก็เป็นดาวผู้หญิงอยู่แล้วดาวศุกร์ก็เป็นดาว คนสวยคนหล่ออยู่แล้วนะครับเมื่อดาวจันทร์กับดาวศุกร์มาเจอกันก็คือความหรรษาหรือความบันเทิงนั่นเองนะแต่มันไปแสดงผลในเรือนสหชะก็แสดงว่าช่วงนี้คุณจะสบายใจไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงพี่น้องท้องเดียวกันนะครับนะ มันมีแต่เรื่องที่ดีมันมีแต่เรื่องที่สบายใจนะครับนะท่านใดที่มีความรู้สึกว่า เคืองกับพี่กับน้องหรืออะไรประมาณที่อาจจะตึงๆหรืออาจจะงอนๆกันนิดหน่อยเนี่ยช่วงนี้เป็นจังหวะดีนะครับนะที่จะสานสัมพันธ์นะครับให้กลับมากลมเกลียวกันเหมือนเดิมนะฮะหรือเรามีปัญหากับเพื่อนฝูงเพื่อนข้างโต๊ะหรือเพื่อนร่วมงานก็เคลียร์ใจอะไรกันซะนะครับนะก็ถือว่าจังหวะที่ดีนะครับจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะมีความสุขนะไปไหนไปไหนคนก็จะมองเป็นมิตรนะฮะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับเรือนพันธุนะฮะการก่อร่างสร้างตัวพ่อแม่วงศาคณาญาตินะครับที่ทำงานบรรยากาศที่ทำงานเป็นยังไงก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะครับคุณได้ไพ่42เนี่ยเป็นไพ่คู่มิตรใหญ่นะครับนะ ไม่ใช่คู่มิตรใหญ่เขาเรียกเป็นดาวคู่มิตรนะเพราะพระจันทร์เนี่ยกับพระพุธก็เป็นคู่มิตรกันนะครับนะก็ญาติพี่น้องหรือวงศาคณาญาติช่วงนี้เราจะได้รับการเขาเรียกว่าการ support หรือการช่วยเหลือนะครับหรือการ ช่วยให้กำลังใจนะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเขาจะไม่ขัดเลยเขาจะคอยช่วยดีทำดีอันไหนที่มันไม่ดีแล้วดูเห็นแล้วมันจะเป็นไม่ได้เขาจะคอยเตือนเขาก็จะคอยแบบใส่ใจห่วงใยนะฮะจะไม่มีการตำหนิหรือไม่มีการว่านะครับการที่เราได้ไพ่42เนี่ยเป็นไพ่แห่งมิตรภาพเป็นมิตรภาพที่ใสบริสุทธิ์นะครับก็เหมือนมิตรภาพของเด็กประถมอะฮะที่แบบว่า มีความหวังดีต่อกันนะฮะด้วยความที่ พระพุธกับพระจันทร์เนี่ยเขาเป็นคู่มิตรกันเป็นคู่มิตรแบบมิตรจริงๆมิตรแบบบริสุทธิ์มิตรแบบไม่ได้หวังผลตอบแทนไม่ได้มีนัยยะอะไรเลยคือเป็นเพื่อนกันจริงๆรักกันจริงๆนะฮะนะก็นะครับมีอะไรยังไงก็ปรึกษาคนในครอบครัวได้นะครับอยากก่อร่างสร้างตัวอยากจะ สร้าง ครอบครัวหรือจะสร้างบริษัทหรือจะอะไรเงี้ยปรึกษาคนที่บ้านคนที่ครอบครัวหรือญาติหรือวงศาคณาญาติกันได้นะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับนะที่เราจะเปิดใจทำนู่นทำนี่กับคนในครอบครัวหรือที่ทำงานก็ได้นะครับนะก็ถือว่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูลูกน้องนะฮะลูกหลานนะฮะบุตรหลานหรือผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นอย่างไรบ้างนะคิดยังไงกับเรานะครับนะเขาศรัทธาในตัวเรามากนะครับเชื่อ แล้วก็ศรัทธานะครับมากๆเลยไม่ว่าคุณจะสอนไม่ว่าคุณจะบอกนะครับเขาจะคอยฟังนะครับอารมณ์คล้ายๆเหมือนกับว่าเราเป็นคนที่มีความชำนาญการหรือเก่งหรือเป็นที่ปรึกษาเพราะฉะนั้นแล้วเวลาลูกน้องมาปรึกษาอะไรยังไงคุณอย่ากระฟัดกระเฟี้ยนหรือจะอะไรประมาณนี้นะมันเป็นจังหวะทองของคุณจริงๆที่คุณจะสานสัมพันธ์ที่ดีหรือทำความเข้าใจกับคนที่ ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกน้องหรือจะเป็นลูกเต้าหรือจะเป็นอะไรเงี้ยช่วงนี้เขาจะมาหาคุณนะครับจะมาปรึกษาเรื่องนู้นเรื่องนี้กับคุณนะครับด้วยความที่ดาวพระเกตเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวเรื่องของความเชื่อศรัทธานะมาประกบกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวครูบาอาจารย์เนี่ยนะครับเขาจะมองเราเป็นไอดอลเขาจะมองเราเป็นคนเก่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่เห็นคุณค่าในตัวเราในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เขาจะกลายเป็นบริวารที่ซื่อสัตย์แล้วคอยเป็นมือเป็นเท้าช่วยเหลือคุณในอนาคตนะถ้าเราจะสอนงานหรืออะไรยังไงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเป็นคนกตัญญูด้วยนะต้องดูคนให้ออกด้วยนะไม่ใช่เจ้าเล่ห์มานะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับเดี๋ยวเราดูซิว่าปัญหาและอุปสรรคที่จะเกิดจากคุณเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะครับปัญหาอุปสรรคของคุณเนี่ยคืออะไร นะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับความเชื่อความศรัทธาความมัวเมาความลุ่มหลงของคุณจะเป็นปัญหาส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ติดอบายมุขนะครับหลงการพนันหลงสาวหลงหนุ่มหลงอะไรที่มันหลงอ่ะให้ระมัดระวังหน่อยนะครับด้วยความที่ราหูเนี่ยนะครับท่านอยู่ในเรือน อยู่ในภพเนี้ยเขาเรียกภพอรินะก็คือว่าความมัวเมาลุ่มหลงเนี่ยจะทำให้เรานะครับยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะและดาว พระราหูเองเนี่ยท่านมาจากภพสุภะในราศีกุมที่แปลว่าอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือนะนั่นก็หมายถึงว่าการที่คุณช่วยเหลือคนโดย ไม่มีขอบเขตไร้ limit นะแต่คุณก็เอ๊ะจะไปช่วยเหลือใครไร้ขอบเขตไร้ limit นะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิ๊กนั่นแหละฮะผู้หญิงผู้ชายเนี่ยแหละครับนะเดือดร้อนเหลือเกินนะฮะพ่อป่วยแม่ป่วยนะ ไม่มีเงินจ่ายค่าห้องไม่มีนั่นแหละนะประมาณเนี้ย นะก็อันนี้ต้องระมัดระวังเขาเรียกจะก่อหนี้โดยใช่เหตุบางคนเนี่ยเพิ่งจีบกันใหม่เพิ่งรู้จักกัน นะเขามาขอ นู่นนี่นั่นเดี๋ยวขอยืม3วันขอเงินมาหมุนก่อนนู่นนี่นั่นหายจ้อยเลยนะฮะประมาณนี้ระมัดระวังหน่อยนะฮะความมัวเมาลุ่มหลงจะนำพามาซึ่งความเสียหายและถ้าโดนนี่มันโดน มันเป็นเจ้ากรรมนายเวรเลยนะด้วยความที่ขึ้นด้วยพระเกศนะฮะพระเกศกับราหูเนี่ยนะฮะพระเกศเนี่ยเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับนะถ้าเกิดโดนอะไรในช่วงนี้นะครับก็ถือว่ามันเป็นจังหวะที่ดวงไม่ดีจริงๆนะครับนะแต่ไม่เป็นไรเราถ้าเรารู้แล้วเนี่ยอะไรที่เรารู้เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เรารอดพ้นจากเรื่องยุ่งๆนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องคู่ครองหน่อยมาดูเรื่องแฟนหน่อยคนที่เข้ามาช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะ เรามาดูกันโอ้โห happy มากมีความสุขนะฮะสำหรับชาวราศีเมถุนนะฮะจะเป็นช่วงที่คุณจะมีความรู้สึกว่าโลกของคุณจะเป็นสีชมพูเหลือเกินนะครับนะแล้วก็ไปไหนมาไหนก็จะมีความรู้สึกว่าฮอตนะฮะหรือเป็นที่นิยมเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวความรักของโลกอยู่แล้วเป็นดาวสุนทรียภาพเป็นดาวโรแมนติกนะครับนะก็จะเป็นช่วงที่นะครับเขาเรียกว่าโลกเป็นสีชมพูนั่นแหละน้ำต้มผักนะฮะคุณก็ยังว่าหวานเลยนะฮะช่วงนี้นะครับก็เรื่องของความรักนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนสวยคนหล่อคนหน้าตาดีเข้ามาชอบนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยนะครับนะบางทีคือหนึ่งเลยเราต้องรู้นะครับบางทีคนสวยมากๆมาชอบเราเนี่ย นะครับก็ขอให้พึงไว้ว่าอาจจะมาเอาเงินคุณก็ได้ นะครับนะหรือแบบคนหล่อๆหล่อมากๆหล่อแบบโหในแบบเลยมาชอบคุณก็ขอพึงรู้ว่าอาจจะมาให้คุณ support ก็ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะก็อยู่ที่คนสองคนนะฮะยังไงก็สุดแท้แต่อันนี้ก็ มาเขาเรียกว่า มาชี้แจงว่ามีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่แบบว่าเป็นหนุ่มในสเปคเป็นสาวในฝันเนี่ยมีเกณฑ์อยู่นะก็นะครับก็อันนี้ก็อยู่ที่เราพิจารณาแล้วกันนะครับแต่ว่ามีความสุขไหมมีความสุขนะครับนะอ่ะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูโรคภัยไข้เจ็บหน่อยสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังหน่อยสุขภาพคุณหน่อยนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูซินะครับ ก็เรื่อง ความคาดหวังนะฮะ ความคาดหวังที่เกินไปดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวความรู้สึกอยู่แล้วครับเป็นดาวความรู้สึกนะฮะเป็นดาวแบบ หวยหานะครับคนเข้าอกเข้าใจนะครับเพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันเนาะเกิดจากนางฟ้า15ตนนะฮะก็บดด้วยน้ำอมฤตนะดาวจันทร์ก็เป็นตัวแทนของผู้หญิงทั้งโลกเป็นตัวแทนของคุณแม่ นะมันก็จะมีอารมณ์ที่มันจะเขาเรียกว่าพิเศษนะครับนะก็ความรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างเนาะนะก็หมายถึงว่าบางครั้งนะฮะความรับผิดชอบที่มากเกินไปของคุณนะฮะหรือความรักหรือความห่วงใยที่มากเกินไปของคุณจะทำพามาซึ่งความทุกข์นะครับนะแล้วถ้าไปเบียดเบียนกับคนอื่นด้วยอันนี้มันยิ่งจะมีปัญหา ยิ่งมีปัญหาสมมติบางคนเนี้ย แบบหวงเนี้ยหวงลูกเนี้ยลูกจะ ไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยหรือลูกจะมีแฟนหรือลูกจะอะไรเงี้ยก็ขวางไปหมดอะไรไปหมดอะไรเงี้ยก็ เนี่ยเขาเรียกมันห่วงเกินไปมันก็จะทำให้ เราทุกข์นะฮะเขาเรียกกีดขวางความรักของ คนเขารักกันนะฮะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับหรือแบบเราเป็นคนที่แบบ ขี้งอน ชอบประชดชีวิตชอบอะไรประมาณนี้อันนี้ก็จะน่าห่วงเหมือนกันนะครับบางคนแบบ เขาเรียกว่า จิตใจอาจจะไม่ค่อยเข้มแข็งนะฮะบางทีแบบงอนมากหน่อยอะไรเงี้ยอะไรกระทบกระเทือนนิดหน่อยก็ เข้าโรงพยาบาลช็อกอะไรประมาณนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะฮะถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บก็เป็นระบบเกี่ยวกับฮอร์โมนอารมณ์ตีขึ้นอารมณ์ตีลงนะครับนะแล้วก็เป็นเรื่องของระบบฮอร์โมนในร่างกายอะไรต่างๆนะครับทำให้อารมณ์ฉุนเฉียวนะครับหรือฟาดงวงฟาดงาอันนี้ก็ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูความสำเร็จนะฮะว่าความสำเร็จจะเกิดจากสิ่งใดนะครับวัตถุมงคลอะไรช่วยนะครับนะเทพองค์ไหนนะครับเอาละนะครับนะได้ไพ่ นะครับพระจันทร์กับพระพุธนะครับนะพระจันทร์กับพระพุธนะฮะก็พระจันทร์ก็เป็นเทพผู้หญิงทั้งปวงนะครับดาวพระพุธก็เป็นพวกเทพเจ้าสื่อสารนะครับนะสำหรับคนที่ค้าที่ขายนี่ก็คงจะหนีไม่พ้น <laughs> นะครับพระแม่นางฝัก <laughs> นะเพราะดาวพุธเป็นดาวสื่อสารเนี่ย นะครับนะแล้วดาวพระจันทร์ก็เป็นผู้หญิงเนาะนะพระแม่นางฝักคนไหนค้าขายก็ช่วงนี้ก็ปลุกพระแม่หน่อยพระแม่ขอหน่อยนะขอยอดหน่อยยอดปังๆนะแม่นะอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับนะก็สวดมนต์บูชานะครับนะพระประจำวันจันทร์นะครับแล้วก็พระประจำวันพุธนะฮะอันนี้ก็จะเสริมเกี่ยวกับในเรื่องของความสำเร็จนะครับคิดหวังสิ่งใดก็จะมีความสำเร็จนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นอะไรที่ คนเขาจะเมตตานะครับสงสารเราเยอะเขาจะชอบไม่ใช่สงสารเราเมตตาและเอ็นดูดีกว่าเราจะไม่ใช่คำว่าสงสารนะเพราะว่าคู่นี้เป็นคู่แห่งความสุข นะครับดาว2ก็มา4ก็มา4ก็มา2ก็มาเนี่ยเป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนค่อนข้างจะ happy พอสมควรนะครับว่าความโชคดีอะไรเนี่ยมันจะถึงตัวคุณนะการเงินถึงตัวนะครับนะดาวจันทร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีเมถุนอยู่แล้วนะครับแล้วดาวพุธก็เป็นดาวตนุรักตัวคุณแหละนะครับนะก็ถือว่านะครับจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่นะครับหัวหน้างานนะครับก็จะคอยเอ็นดูคอยช่วยเหลือและช่วยเหลือแบบใจบริสุทธิ์จริงนะไม่ได้มีนัยยะซ่อนเร้นเลยอันนี้ก็น่าอิจฉานะอันนี้ก็ดีจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องงานนิดนึงเป็นยังไงบ้าง นะครับกิจการงานของคุณนะครับเป็นอย่างไร นะครับ99นะครับก็ ทำดีได้ดีนะ ทำไม่ดีก็ไม่ได้ดีนะครับนะเพราะว่า ดาวพระเก้าเนี่ย9นะพระเกศนะเกศเบิ้ลเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของศรัทธาความเชื่อที่แบบเต็มคาราเบลนะครับและอันนี้อยู่ในเรือนการงานนะครับบางคนก็ นะครับมีความเจริญก้าวหน้านะครับบางคนเนี่ยปฏิบัติธรรมฝึกธรรมนี่ก็อาจจะ เขาเรียกว่า ผลไปได้ก้าวไกลอย่างที่ตัวเองหวังนะฮะคิดหวังสิ่งใดเกี่ยวเรื่องของการปฏิบัติก็จะแบบไปได้ดีนะครับถ้าเกิดคนที่ทำงานอะไรประมาณนี้เนาะมันก็จะมีเซนส์ มีสัมผัสมีลางสังหรณ์นะครับให้เรารู้นะครับเขาเรียกเปิดโลกนะฮะทำให้เรารู้นู่นรู้นี่อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าดีนะครับนะส่วนคนที่คิดไม่ดีอะไรไม่ดีมันก็จะเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะดาวพระเกตเนี่ยเขา เป็นนกสองหัวนะฮะถ้าคิดดีก็ดีนะถ้าคิดไม่ดีก็พาไปไม่ดีเหมือนกันนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะฮะนะสวดมนต์ไหว้พระบ่อยๆก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูลาภผลประโยชน์นะครับตัวเลขมงคลการเสี่ยงโชคนะครับนะอ่ะเรามาดูซิเลขอะไร 79นะครับนะท่านใดรู้สึกว่าวิวใจสั่นรู้สึกดีเหลือเกินนะครับบางคนมีสายยานพญานาคนะรู้สึกแบบ มันอะไรก็บริหารจัดการได้นะ79นะครับนะก็สามารถบริหารจัดการได้นะครับถ้าเป็นตามภพเรือนนะครับก็ใบ อะไรใบแจ้งหนี้ก็ได้นะครับหรือใบเกี่ยวเรื่องของการรักษาซื้อยาอะไรเงี้ย นะครับด้วยความที่ดาวพระเสาร์มาจากเรือนมรณะ นะครับนะเราก็ลองไปดูซิว่าเราหมดเงินไปค่ายาก็เอา2ตัวเลข2ตัวหน้าหลังอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของความเศร้าโศกเสียใจนะบางทีไปงานขาวดำรู้สึกเอะรู้สึกอะไรก็บริหารจัดการได้จะเป็นฝาก็ได้จะเป็นวันเดือนปีของผู้วายชนได้หมดนะฮะก็ลองดูนะครับนะ โอเคสุดท้ายครับความเสียหายความวิบัติ นะครับแล้วก็สิ่งไม่คาดคิดไม่คาดฝันสิ่งที่เราควรจะต้องระมัดระวังนะอาจจะนำพามาซึ่งการหมดตัวหรือล้มละลายของเราก็ได้สิ่งนี้ต้องระมัดระวัง นั่นก็คือความมัวเมาลุ่มหลงขั้นสุดนะครับนะ82นะครับเป็นคู่สมพลนะครับคือเป็นคู่แห่งการร่วมมือ นะการร่วมมือที่ไม่มี เขาเรียกว่าที่มาที่ไป ไม่มีหลักฐานนะครับคนยืมเงินก็ให้เงินไปเฉยปากเปล่านี้ระมัดระวัง นะครับนะเพราะว่ามันให้ บางทีมันให้ไปด้วยความเสน่หาก็มีนะครับนะบางทีให้ไปแล้วลืมก็มีนะครับหรือถูกบิดถูกเบี้ยวก็มีนะจะให้เงินใครยืมต้องระมัดระวังครับเพราะว่าดาวราหูกับดาว นะครับพระจันทร์เนี่ยมันเป็นเรื่องของภพสุภะในราศีกุมนะฮะแล้วมันเป็นเรื่องของการเงินนะฮะในราศีกรกฎนะครับแต่ทีนี้มันไปแสดงผลในเรือนวินาศก็แสดงว่าเขาห้ามคุณช่วยเหลือเรื่องเงิน นะครับนะโดยที่คุณเอง เขาเรียกว่าเคลิ้มนะฮะหรือหลงรักหรือชอบหรือหวังเคมหรืออะไรประมาณเนี้ย มันจะทำให้คุณเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทำอะไรก็ให้มันมีกฎมีระเบียบมีข้อบังคับนะถ้ายืมเงินก็ต้องมีสัญญามีอะไรกันก็ว่ากันไปนะถ้าเป็นปากเปล่าก็ต้องตั้งงบไว้ไม่เกินเท่านี้เท่านี้อะไรประมาณนี้คือถ้าโดนเชิดไปก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้นะแต่ถ้าเกิดโอ้โหมันเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสล่อกันทีถ้าสุดเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวเหมือนกันนะก็ให้เรามาระวังอย่าย่ามใจแล้วกันนะครับนะเพราะโดยธรรมดาทั่วไปใครยืมเงินมันก็ต้องมีสัญญาแหละแต่บางที จะไปเคมเขาไงชอบเขา เขามายืมนะพี่ขอหน่อย100,000เดี๋ยว3 วันหนูเมื่อคืนเอาไปหมุนก่อนหายจ้อยเนี่ยประมาณนี้แหละเนี่ยเขาถึงบอกความวินาศเนี่ยแหละความวินาศนะครับนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามท่านใดสนใจไพ่องค์พ่อพระศิวะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับนะก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุ9ฮินดูทรอสวัสดีครับ